เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อซีรีส์นะครับ ในการพาผู้สาวไปล่า airdrop นะ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอีเวนต์นะครับ ที่ จะ ทำให้เพื่อนๆนะได้เงินฟรีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นว่าจะไปทำยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะ ว่าตอนนี้เงินที่พาน้องไปทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะน้องเจน หยิบโทรศัพท์มาดูหน่อย ตัวเองเข้า ตัว อ่า account ของตัวเองนะ Bitget อ่ะเปิดดูดิ อ่ะเอามานี่โอเค เธอมาดูใกล้ๆนี่มา อ่ะตอนนี้นะครับจากคลิปที่แล้วนะ ถ้าจำกันได้นะครับ เงินของน้องเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับ เราได้ทำการเปิดบอทนะฮะ เปิดบอทเป็นบอทตัว Future Grid นะครับ ณวันนี้นะครับผ่านมาประมาณ สอง วันนะครับ เงินงอกขึ้นมานะ ก็ จะเห็นได้ว่ากราฟเห็นไหมเงิน พุ่งขึ้นเลยนะครับ น่าจะได้เยอะพอสมควร เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าเงิน ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ดูบอทของฉันนะครับปึ๊บ อ่าตัวแรกที่เราเปิดไปนะครับเป็นกาล่านะครับ นี่ ได้มาทั้งหมด สี่จุดห้า ดอลลาร์นะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะ ได้ไม่เยอะ ตัวกำไรกิจนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เราเปิดมา สาม วันแล้วอ่ะ โอ้โห สาม วันละ ได้มา สี่จุดห้า เนาะ ตัวต่อมาชิบะนะครับ ชิบะอินุ เราได้มา ห้าจุดสองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยทำการอ่าไม่ค่อยชนเส้นเท่าไหร่นะครับ ชนไปแค่ เจ็ด ครั้งนะ แต่เราก็ได้กำไรมา สองจุดห้า ดอลเลยนะ อ่า ตัวนี้นะครับ เปเป้ได้เยอะสุดเลย ได้กำไรกริดมา สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ อ่ะทำ arbitrage ไป สิบเอ็ด ครั้ง ทีนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยว เรามีกิจกรรมที่เราจะเอาไปต่อยอดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปิด บอทหนึ่งตัวนะ ก็คงจะเป็นกาล่านะครับ เดี๋ยวเราจะปิดบอทกาล่าตัวนี้นะ แล้ว ตัวที่เราจะไปทำกันคือที่ OKX นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมให้ทำให้น้องนะครับอ่าน้องเปิดเปิดเครื่องให้หน่อย สแกนนะ โอเค นะ อันนี้ผมให้น้องทำการสมัครแล้ว เค วาย ซี นะ ตอนนี้ก็บัญชีมีศูนย์นะครับ อันนี้เป็นบัญชีใหม่สดๆ ซิงๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับ Earn Dog Together ตัวเนี้ย อ่ะ ตัวนี้แหละนะครับที่จะทำให้เราได้เงินฟรีนะครับ นี่ กดจอยนะครับ เห็นไหม เขาจะมีเงินเป็นเหรียญด็อกให้พันล้านเหรียญนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ตรงนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะ นี่ จะมีส่วนที่แจกนะครับ เก้าพัน ล้านจะอยู่ในส่วนข้างบนนะ ก็คือทำการฝากเข้าไป หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ เป็นเหรียญ DOGS หรือเหรียญอื่นๆก็ได้นะ asset อื่นก็ได้และทำการเทรดนะครับ เทรดเหรียญ DOGS ทั้งหมด หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะ เราจะได้ส่วนแบ่งในส่วน เก้าร้อย ล้านตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาประเมินดูว่าอ่าแล้วเราจะกำไรไหม ส่วนตัวคิดว่ากำไรนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ อันนี้ราคานะครับเพื่อนๆ ราคาเหรียญปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามหก นะครับ ถ้าเราเอา เก้าร้อย ล้านเนี่ยใส่เข้าไปนะ พันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านนะครับ ถูกไหมเนี่ย พันหมื่นแสนล้านสิบล้านอยู่นะ อ่า นี่ร้อยล้านนะครับ ตรงนี้นะครับ เงินก้อนนี้ทั้งหมด สามสิบสอง ล้านบาทนะครับ นี่นะ พันหมื่นแสนล้านนะครับ สามสิบสองล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท นี่คือเงินรางวัลที่เขาจะแจกให้สำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะ โดยที่เราก็คำนวณนะครับ เราคำนวณเบื้องต้นนะว่า สาม สอง ห้า สี่ หนึ่ง หกจุดสอง นะ ถ้ามีคนเข้าร่วม หนึ่ง แสนคนนะครับ หนึ่งแสนบัญชีนะ จะตกได้บัญชีละ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะ เออ ตอนเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาเอาเงินฟรีในส่วนนี้นะครับ สามร้อยกว่าบาทเนี่ย อันนี้คือเราคำนวณคร่าวๆนะว่าแสนคน ถ้ามีคนเข้าร่วมน้อยกว่านั้นนะ เงินมันจะเยอะกว่านี้นะครับ เพื่อนๆ เออ มันจะเยอะกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีบัญชี OKX นะครับ สมัครที่ใต้ลิงก์ description นี้ได้เลยนะ เรามาเข้าร่วมในตรงนี้นะ เพื่อนๆแค่โอนเหรียญอะไรก็ได้นะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เข้ามา แล้วทำการเทรดเหรียญ DOGS นะครับ แคมเปญเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ แปด วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะ วันที่อัดคลิปเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนๆ คนไหนที่มาดูคลิปช้าเนี่ยนะ มาไม่ทันแคมเปญนี่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพื่อนๆ ต้องอยู่ในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะ อ่า ทีนี้ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการแนะนำเพื่อนเข้ามาเทรดด้วยนะ อ่า ก็จะได้อีก สองหมื่นห้าพัน เหรียญ DOGS นะ ซึ่ง อ่า ก็ได้เยอะพอสมควรนะ ดู สองหมื่นห้าพัน DOGS นะครับ เท่ากับ เก้าร้อย บาทนะ เป็นเงินฟรีอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ตอนนี้เราเป้าของเราก็คือจะมาทำกิจกรรมที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการปิด อ่า ปิดเหรียญกาล่านะครับ เราจะยุติตรงนี้เลยนะครับ กดยุตินะครับ โป้ง ได้กำไรมานะครับ สี่จุดห้า ดอลลาร์เนาะ เมื่อกี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ ต้องดูประวัติบอทนะครับ ว่ามันเราปิดตอนไหน ประวัติบอท future นะครับ โอ้ ได้กำไรมาแค่ สี่จุดหนึ่ง เอง เมื่อกี้เรา เราคิดว่ามันเป็น สี่จุดห้า นะ จริงๆได้ได้ได้ สี่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ อ่ะลองย้อนดูประวัติของบัญชีของน้องนะครับ ผมก็ทำการเปิดอ่าวันนั้นวันนั้นเปิดผิดนะ วันนั้นเปิดกาล่าไปแล้ว ปรากฏว่าเราใส่เส้น grid น้อยเกินไปนะครับ มีการแก้ไขก็เลยปิดเลยนะ อันนี้ก็ช่างมันนะ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยช่างมัน อ่า มีอันนี้เปิด แอล สาม นะครับ ได้กำไรมา อันนี้เปิดน้อยมากนะ ใช้เงินประมาณ ห้าหกร้อย นะ อาร์ โอ ไอ ตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพอร์ตนะ เออ แล้วก็มีกาล่าข้างล่างนะครับ ได้กำไรมา เก้า ดอล ก็ต่อยอดนะ ต่อยอดจากเงินที่มีนะครับ ตอนนี้ก็กำไรนะ กำไรเยอะพอสมควรนะ จากเงินนิดๆหน่อยๆเนี่ย อ่า โอเค ตอนนี้เงินเรามีอยู่ร้อยกว่าดอลนะครับ จากการปิดเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเงินมันก็จะไปอยู่ในหมวด future นะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการโอนเพื่อไปทำกิจกรรมนะครับเพื่อนๆ อ่า วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราก็โอนมาที่นี่นะครับ กดฝากเงินนะครับ เราก็จะฝาก ยู เอส ดี ที เข้ามานะครับ อ่า ชึบ เราเลือกเหรียญ chain ไหนดีเอ่ย เราไปดูที่ต้นทางก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันโอนไปเหรียญ chain ไหนแล้วมันถูกนะครับ อ่า เราต้องกดถอนนะ ถอน ถอน เดี๋ยวเราโอนก่อนนะ โอนย้ายไปอยู่ในหมวด spot นะครับ อืม กดทั้งหมดนะ โอเค ตรงนี้นะครับ โอเค เราเงินเราไปอยู่ในหมวด spot เราถึงจะโอนได้นะครับ ไม่ใช่ไม่จริงๆไม่จำเป็นมั้ง เออ อ่ะ กดถอนนะครับ กดถอน ถอน ยู เอส ดี ที นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเลือก chain ที่ค่าแก๊สถูกๆนะครับ นี่ chain ทอนนี้ระงับนะครับ ถ้าเราไปโอนเข้านี้เสียค่าค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยสามสิบ นี่แพงไป บี พี ยี่สิบสาม บาทนะครับ เราเรียกเลือกที่มันถูกๆแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้นะครับ เหรียญมันถูกโอนมานะครับ อยู่ในขั้นตอนของการรอนะ in progress อยู่นะครับ ก็รอ confirm ธุรกรรมนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นที่จะโอนมาเนี่ยเพื่อนๆ จะต้องไปทำการจอยก่อนเด้อ ตรงเนี้ยนะครับ เมื่อกี้ต้นคลิปเราลืมบอกนะว่าว่าให้ให้จอยนะครับ ก็กดจอยก่อนนะครับ เข้าร่วมก่อน อันนี้จอยมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เราเตรียมว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้นะครับ เราเราเตรียมจะทำ airdrop ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ เราก็เลยจอยมานะครับ ให้จอยก่อนนะ แล้วค่อยฝากเงินเข้ามานะครับ เออนี่ขออภัยด้วยนะ ใครดูคลิปไม่จบนี่อาจจะโอนเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวรอเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเทรดให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ขายเลยนะครับ ก็ทำ volume แค่นั้นจบนะ ก็เดี๋ยวเราก็อาจจะมาเปิดบอทที่นี่ทิ้งไว้นะครับ เป็นเหรียญ Dogs นี่แหละ เออ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามต่อ
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะครับ เหรียญเราเข้ามาแล้วนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ดอล เราก็จะไปทำการเทรดเจ้าตัวเหรียญ Dogs นะครับ ก็ตอนนี้เราจอย เจ้าตัวแคมเปญนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ นะ อ่า นี่นะ ไป เราไปเทรดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ คิดว่าราคามันลงมาย่อแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เข้าตรงนี้เลยละกันนะครับ แต่เราจะเลือกเป็นตัว Market Order เลยนะ เราขี้เกียจมารอให้ราคามันชนนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรากด Market Order เลย อ่ะ แต่เมื่อกี้เงินที่เราโอนมามันอยู่ในโหมด Funding นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องย้ายไปอยู่ในโหมด Trading ก่อน ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ นะ อ่า หนึ่งร้อยสิบ กดไปนะครับ Confirm ไป อ่ะ มาแล้วนะครับ เราก็จะกด buy dog เลยนะครับ confirm จึ๊ก เรียบร้อยนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูใน asset กระเป๋าเรานะครับ มันก็จะเป็นเหรียญ Dogs นะครับ ตอนนี้มูลค่าก็ลดลงไปนิดนึงจากค่า fee เมื่อกี้นะครับ ก็จาก หนึ่งร้อยสิบ นะครับ โดนหักไปนิดนึง ประมาณ สี่ห้า บาทนะ ก็ต้นทุนที่เราเสียก็จะมีเสียประมาณนี้นะ ไม่กี่บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอ แคมเปญนี้จบนะครับ เราก็รอรับทรัพย์นะ คิดว่าน่าจะได้กำไรมากกว่านะครับ ยอดที่เราเสียไปนี่นะ สิบ บาท เออ อ่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ก็ใครยังไม่ได้เข้าร่วมไปเข้าร่วมเลยนะครับผมอย่าพลาดนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม